ใครเจอก็ต้องมีท้อฮะ เหลิมพัทลุงยกขึ้นมาตรงนี้เตะติดครับประธานหนูส่งจ่าเริงมาล้างแค้นครับ ครับเข้าสี่นี่ก็มีเงินรางวัลกลับบ้านอยู่แล้วครับนะครับ แต่จะได้มากหรือได้น้อยครับไม่มีการแบ่งครับวันนี้ครับก็ถือว่า โอ้โหผู้จัดนี่จัดได้อย่าง perfect ครับมีคู่ชิงคู่รองให้เราได้ดูครับ นี่ครับจ่าแรมครับนี่ครับเพิ่มแทบขึ้นไปขี่เป้าเลยฮะ ดูครับเหนียวหนึบฮะไม่ว่าตีไม่ว่าวางครับละเอียดยิบเลยคู่นี้ครับ ใครเจอก็ต้องมีท้อฮะ เหลิมพัทลุงยกขึ้นมาตรงนี้เตะติดครับ <laughs> นี่ครับจ่าเริง ตีติดหรอจ่าเริงเดินเข้าวงมาเลยฮะ โอ้โหไม่ต้องปรึกษาหารืออะไรเยอะแยะครับ แค่มองตาก็รู้ใจฮะ เนี่ยครับจ่าเริงครับติด เหลิมพัทลุงตีติดไว้ครับจ่าเริงเข้าวงมาลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาตีติดคืนนี่ครับเอาครับ หาลูกผิดยากจริงๆครับจ่าเริงนี่ฮะ เอา ไม่เดินครับ โอ้โหครับ ตอกตากฟ้าครับขึ้นมาลูกนี้ครับหยุดอยู่กับที่เลยครับ จากลูกเป็นต่อครับตอนนี้กลับมาเสมอกันครับ นี่ครับจะนั่งเคราะห์เลยครับ ถ้าไปเดียวๆไม่พอฮะ เอาครับขึ้นมาเปลี่ยนครับจ่าเริงไม่พูดร่ำทำเพลงครับเดินมาดูก่อนครับ โอ้โหเล่นเกมบู๊เลยครับ เสื้อนี่น่ารักมากครับแต่ลูกตีนี่โคตรโหดครับจ่าเริงครับ
พบกับทีมที่จะเข้ามาในทีมสุดท้ายนะครับผม และสนามที่6กม4ทีมที่1นะครับจะพบกับซอทีมที่1
ยกขึ้นมาลูกนี้ครับยังไม่เปลี่ยนครับ ยังไม่ผิดเหมือนกันครับจ่าเริงครับแต่ตีลูกนี้เขี่ยเขี่ยออกไปครับยังต่ออยู่ครับ
ตอนนี้ก็ดึกแล้ว พร้อมแล้วเริ่มทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
นี่ครับละเอียดยิบครับจ่าแรมครับลูกไหนสูสีวัดหมดครับ นี่ครับดูครับความเก๋า จะกระชากเป้ามากินสองด้วยครับหัวจิตหัวใจครับ จ่าแรมครับยกขึ้นมา ลูกนี้ครับเปลี่ยนหรือเปล่าครับ มาดูเหลิมพัทลุงครับยังสบายสบายอยู่ฮะ โดนนำไป9-0ครับยังไม่ซีเรียสครับ เดี๋ยวก็ได้คืนเหลิมบอกยกขึ้นมาลูกนี้ครับ ทุกคนอย่าเพิ่งนอนเชื่อผมนะฮะเดี๋ยวมาดูจ่าเริงได้แชมป์ครับ นะครับ ผมมีลางสังหรณ์ยังไงไม่รู้ครับจ่าเริงน่าจะได้แชมป์ครับคู่นี้ครับ ใครคิดเหมือนผมบ้างครับ กดไลค์มาผมหน่อยฮะ ถ้าเล่นแบบนี้ครับโอ้โหทีมไหนก็ต้านยากครับ ไม่พลาดเลยครับทุกเม็ดครับ เป้าขยับอีกแล้วฮะ นะครับอย่าเพิ่งนอนครับมาดูจ่าเริงรับถ้วยครับ ลางสังหรณ์ผมตั้งหงิดใจยังไงไม่รู้ครับ อาร์ตน่านเยาอยู่หรือเปล่าครับ นี่ครับเหลิมพัทลุงยังโดนนำไป9-0ครับตอนนี้ครับ เคกำแพงน่าจะยังอยู่ครับ นี่ครับ เจริญเข้าวงมาครับลูกนี้ยกขึ้น มาโอ้โหข้ามหัวไม่หน่อยเดียวครับ เสียหนึ่งแต้มให้กับทีมชูบางใหญ่ไปครับ